ดีลใหญ่ประวัติศาสตร์ มหากาพย์การย้ายทีมอิซักสู่หงส์แดง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแส และวันนี้อยู่กับผมต้น วี อาร์ ครับ ผมเชื่อครับว่าข่าวการย้ายทีมของอีซักนั้นในช่วงที่ผ่านมาก็น่าจะมีหลายคนครับที่ติดตามมหากาพย์เรื่องนี้อยู่ครับ วันนี้ครับเราจะพาไปย้อนรอยมหากาพย์การย้ายทีมที่เรียกว่าเข้มข้นที่สุดของตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกในซัมเมอร์นี้ และนั่นก็คือในกรณีของอเล็กซานเดอร์อิซักครับกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลที่สุดท้ายนั้นกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยครับข่าวการย้ายทีมของอิซักนั้นนะครับเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์ตอนที่นิวคาสเซิลมีปัญหาเรื่องกฎการเงิน เอฟ เอฟ พี หรือว่า Financial Fair Play นะครับหลายสำนักข่าวเริ่มรายงานว่าสาริกาดงนั้นอาจจะต้องปล่อยสตาร์ดังออกไปครับเพื่อรักษาสมดุลทางการเงินและชื่อของอีซักนะครับกองหน้าชาวสวีดิชรายนี้นะครับก็คือหนึ่งในตัวเต็งครับที่จะถูกขายทีแรกครับก็มีทั้งอาร์เซนอลและเชลซีที่ถูกโยงกับอีซักแต่สุดท้ายทีมที่เดินหน้าอย่างจริงจังก็คือลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของกุนซืออย่างอาร์เน่สล็อตโดยสื่ออังกฤษครับก็ได้รายงานตรงกันว่าหงแดงนั้นมองอีซักเป็นกองหน้าสำคัญครับที่จะเข้ามาแทนที่ความไม่แน่นอนของดาร์วินนูเนสซึ่งตอนนี้นูเนสเองนะครับก็ได้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับการเจรจานะครับยืดเยื้อหลายสัปดาห์เลยครับลิเวอร์พูลนั้นยื่นข้อเสนอครั้งแรกไปประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ครับแต่ก็ถูกปฏิเสธทันทีครับขณะเดียวกันแฟนบอลเองก็ลุ้นกันแบบนั่งไม่ติดครับบางช่วงถึงขั้นมีข่าวว่าหงแดงอาจถอนตัวแต่สุดท้ายครับลิเวอร์พูลก็กลับมายื่นข้อเสนอรอบใหม่ครับที่มันมากกว่าเดิมโดยเป็นจำนวนเงินถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์กับโบนัสพิเศษอีกครับท้ายที่สุดนะครับข้อตกลงนี้ก็สำเร็จเพียงไม่กี่ชั่วโมงครับก่อนตลาดซื้อขายจะปิดอีซักเดินทางมาตรวจร่างกายที่เมลวูดครับและเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับลิเวอร์พูลโดยเซ็นสัญญาระยะยาวพร้อมรับเสื้อหมายเลขเก้าอันทรงเกียรติของสโมสรด้วยครับจนถึงตอนนี้ครับแฟนๆหงแดงเองก็ต่างตื่นเต้นที่จะเห็นอีซักลงสนามครับเขาถูกคาดหวังว่าจะเข้ามาเป็น key man ในแนวรุกร่วมกับซาร่าโคดี้กักโปอิกิติเก้และโซโบสไลโดยสื่ออังกฤษครับยังยกให้เป็นหนึ่งในดีลที่ใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เลยทีเดียวครับนี่แหละครับก็คือเส้นทางมหากาพย์การย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์อีซักสู่ลิเวอร์พูลจากข่าวลือสู่ความเป็นจริงที่ทำให้แฟนของเดอะค็อปทั่วโลกต่างได้เฮกันลั่นครับและเพื่อนๆคิดว่าอีซักนั้นจะพาหงแดงไปได้ไกลขนาดไหนในฤดูกาลนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน เก้าสิบนาทีด้วยนะครับ เพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ เก้าสิบนาที